สวัสดีค่ะเรียนผู้บริหารทุกท่านและก็เจ้าหน้าที่ผู้เข้าร่วมประชุมนะคะค่ะพัชรินทร์ ทั่งกรค่ะสปสชเขต3นะคะสำหรับคลินิกพยาบาลชุมชนอบอุ่นนะคะในพื้นที่เขต3นครสวรรค์ของเรานะคะณปัจจุบันเนี่ยก็มีจำนวนมากนะคะที่ขึ้นเพิ่มเติมเข้ามานะคะรวมแล้วอยู่ที่จำนวน236แห่งนะคะค่ะส่วนประกาศที่เกี่ยวข้องนะคะสำหรับคลินิกพยาบาลนะคะที่สำคัญเลยค่ะก็จะมีประกาศของสปสช นะคะในเรื่องของการจ่ายค่าใช้จ่ายเพื่อบริการสาธารณสุขเพิ่มเติมนะคะค่ะวันที่ 16 มกราคม 68 นะคะแล้วก็มีประกาศ ของสปสชเรื่องการจ่ายค่าใช้จ่ายเพื่อบริการสาธารณสุขกรณีจ่ายตามรายการบริการนะคะฉบับที่ 2 บังคับใช้ 1 มีนา 2567 นะคะส่วนประกาศสปสชเรื่องการจ่ายค่าใช้จ่ายเพื่อบริการสาธารณสุขในกรณีบริการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคนะคะสำหรับบริการพื้นฐานวันที่ 29 พฤศจิกายน 67 นะคะส่วนประกาศที่สำคัญอีกฉบับหนึ่งนะคะก็เป็นของสภาการพยาบาลนะคะก็จะเป็นข้อบังคับค่ะสภาการพยาบาลว่าด้วยข้อจำกัดและเงื่อนไขในการประกอบวิชาชีพการพยาบาลและผดุงครรภ์นะคะพศ 2564 2 คือประกาศสภาการพยาบาลเรื่องกำหนด รายการยาและสารวินิจฉัยสำหรับพยาบาลวิชาชีพและพยาบาลเวชปฏิบัติในการรักษาโรคเบื้องต้นนะคะพศ 2565 นะคะ ค่ะสำหรับบริการนะคะกิจกรรมนะคะสำหรับ คลินิกการพยาบาลและผดุงครรภ์นะคะก็จะมีเป็นกรณีบริการ สร้างบริการสาธารณสุขระดับปฐมภูมิด้านการพยาบาลนะคะหลักๆเลยค่ะก็จะมี1การให้ยาตามแพทย์ ตามแผนการรักษานะคะของผู้ประกอบวิชาชีพ2บริการพยาบาลพื้นฐานค่ะ3บริการการรักษาโรคเบื้องต้นนะคะส่วนบริการที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือบริการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคสำหรับบริการที่จ่ายตามรายการบริการนี้นะคะ ค่ะนี่จะเป็นโฟขั้นตอนสำหรับการเข้ารับบริการที่คลินิกการพยาบาลและการผดุงครรภ์นะคะก็จะเป็นโฟคร่าวๆสำหรับผู้รับบริการมารับบริการที่คลินิกของท่านแล้วก็ตรวจสอบสิทธิประโยชน์นะคะแล้วก็มีการให้บริการขั้นพื้นฐานต่างๆอย่างเช่นการให้ยาตามแผนการรักษาท่านก็เบิกในeClaim ออนไลน์นะคะถ้าเป็นบริการ PP ก็เบิกจ่ายใน KTB นะคะต้องมีการยืนยันตนนะคะปิดสิทธิ์ทุกครั้งนะคะส่งข้อมูลการเรียกเก็บเข้ามาผ่านโปรแกรมต่างๆเราก็จะมีการดำเนินการประมวลผลตามเงื่อนไข นะคะแล้วก็มีการตรวจสอบทาง Pre-Audit ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับกรอบการดำเนินงานค่ะของหน่วยบริการที่รับส่งต่อเฉพาะด้านการพยาบาลและการผดุงครรภ์ในปีงบประมาณ 2568 นะคะหนึ่งเลยค่ะเพื่อเพิ่มช่องทางและความสะดวกในการเข้ารับบริการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคสำหรับคนไทยทุกกลุ่มวัยทำงานนะคะ2เพิ่มการเข้าถึงบริการสุขภาพปฐมภูมิที่มีคุณภาพมาตรฐานให้แก่ประชาชนนะคะ3เพื่อลดความแออัดของโรงพยาบาลค่ะคุณสมบัติของหน่วยบริการนะคะต้องเป็นสถาน บริการสาธารณสุขของรัฐของเอกชนหรือของสภากาชาดไทยค่ะที่มีคุณสมบัติตามเกณฑ์การตรวจประเมิน2ค่ะมีพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติงานตลอดเวลาที่เปิดให้บริการอย่างน้อย1ท่านนะคะและเปิดให้บริการโดยแสดงวันเวลาในการให้บริการนะคะมีความพร้อมค่ะแล้วก็สมัครใจเข้าร่วมเป็นหน่วยบริการรับส่งต่อเฉพาะด้านการพยาบาลและการผดุงครรภ์นะคะกิจกรรมบริการค่ะเป็นบริการสาธารณสุขระดับปฐมภูมิด้านการพยาบาลและการผดุงครรภ์ อย่างเช่นผู้ป่วยสิทธิ์ UC มารับบริการการให้ยาตามแผนการรักษาของผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม 2 ให้บริการพยาบาลพื้นฐานนะคะ 3 ให้บริการรักษาโรคเบื้องต้นค่ะส่วนที่เป็นบริการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคสำหรับบริการที่จ่ายตาม fee schedule นะคะสำหรับประชาชนคนไทยทุกสิทธิ์ก็จะมีบริการตั้งแต่ ANC จ่ายยาคุมบริการถุงยางนะคะทดสอบการตั้งครรภ์แล้วก็ยาเม็ดต่างๆนะคะบริการตรวจหลังคลอดแล้วก็บริการตรวจคัดกรองนะคะพวกพยาธิใบไม้ตับนะคะ ค่ะ รายการบริการการให้ยาค่ะตามแผนการรักษาของผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมขอบเขตการให้บริการก็จะมีการให้บริการยาพ่นหรือการให้บริการยาฉีดให้เป็นไปตามแผนการรักษาของผู้ประกอบวิชาชีพนะคะซึ่งอัตราการจ่ายรายละเอียดเนี่ยเราจะมี ในคู่มือเอกสารการเข้าร่วมประชุมไว้ให้นะคะท่านสามารถดูตรงนี้ประกอบได้นะคะค่ะตรงนี้ก็จะเป็นรายการการบริการพยาบาลพื้นฐานนะคะการให้บริการทำแผลล้างตาล้างจมูกการบริการใส่สายยางให้อาหารนะคะหรือบริการใส่สายสวนปัสสาวะก็เป็นไปตามมาตรฐานการประกอบวิชาชีพของการพยาบาลและการผดุงครรภ์นะคะจะมีอัตราการจ่ายให้สำหรับการทำแผลแล้วก็การบริการล้างตาเช็ดตาต่างๆนะคะสามารถดู คู่มือประกอบของเอกสารการประชุมได้นะคะค่ะบริการการรักษาโรคเบื้องต้นนะคะขอบเขตการให้บริการการให้บริการรักษาโรคเบื้องต้น ตามข้อบังคับ สภาการพยาบาลค่ะว่าด้วยข้อจำกัดในเงื่อนไขของ การประกอบวิชาชีพการพยาบาลและการผดุงครรภ์แล้วก็ประกาศของสภาการพยาบาลเลยนะคะ สำหรับบริการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคเราก็จะมีในอัตราการจ่ายไม่ว่าจะเป็นการฝากครรภ์นะคะสำหรับการตั้งครรภ์ครั้งที่2เป็นต้นไปบริการยาเม็ดนะคะคุมกำเนิดบริการจ่ายถุงยางอนามัยนะคะให้คำปรึกษานะคะซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะมีในเรื่องของบริการทดสอบการตั้งครรภ์การตรวจหลังคลอดยาเม็ดเสริมธาตุเหล็กนะคะบริการตรวจพยาธิใบไม้ตับนะคะค่ะท่านสามารถดาวน์โหลด ในเรื่องของเอกสารการประชุมก็จะมีอัตราค่าใช้จ่ายในนั้นให้ด้วยนะคะนี่จะเป็นยกตัวอย่างรหัสแล้วก็ชื่อรายการ ของยานะคะ ค่ะนี่เป็นบริการทำแผลนะคะก็จะยกตัวอย่างมาให้ค่ะว่ารหัสตัวนี้ใช้กับแผลขนาดไหนนะคะ ค่ะ สำหรับกิจกรรมบริการนะคะค่ะก็จะมีกิจกรรมเรื่องของการฝากครรภ์นะคะก็จะมีการตั้งแต่ซักประวัติและเงื่อนไขการเข้ารับบริการอัตราการจ่ายบันทึกในโปรแกรมอะไรซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ค่ะบริการ PP เนี่ยค่ะท่านสามารถ ดูเอกสารการประชุมได้ในเรื่องของเงื่อนไขการเบิกนะคะและอัตราการจ่ายกรณีประสงค์ให้บริการถุงยางอนามัยนะคะหน่วยที่ยังไม่เคยเบิกค่ะท่านสามารถกรอกข้อมูลที่ลิงก์นะคะตาม QR code ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ค่ะนี่เป็นข้อบังคับสำหรับสภาการพยาบาลนะคะว่าด้วยข้อจำกัดเงื่อนไขในการประกอบวิชาชีพการพยาบาลและการผดุงครรภ์นะคะ ค่ะตรงนี้จะเป็นตัวอย่างค่ะเวชระเบียนของสภาการพยาบาลนะคะก็เน้นย้ำนะคะว่าต้องกรอกรายละเอียด ให้ครบนะคะค่ะไม่ว่าจะเป็นข้อมูลผู้ป่วยเลขบัตรประชาชนนะคะที่อยู่เบอร์โทรญาติค่ะรายละเอียดต่างๆเนี่ยกรุณาช่วยกรอกให้ครบนะคะตาม ตัวอย่างเวชระเบียนนะคะตรงนี้จะเป็นตัวอย่างเวชระเบียนของสภาการพยาบาลเลยนะคะเป็นตัวอย่างเวชระเบียนของการทำแผล นะคะซึ่งรายละเอียดก็ยังต้อง กรอกให้ครบเหมือนกันนะคะแล้วก็แนบรูปแผลทุกครั้งที่ส่งข้อมูลการเบิกจ่ายนะคะในโปรแกรม eClaim หน้า F7 นะคะ ค่ะส่วนเงื่อนไขการจ่ายตามศักยภาพนะคะค่ะของคลินิกการพยาบาลและการผดุงครรภ์เนี่ยจะอยู่ที่90คนต่อวันต่อหน่วยบริการนะคะค่ะก็ตรงนี้เราเริ่มเงื่อนไข หลักเกณฑ์นะคะตั้งแต่วันที่1พฤษภา 2568 มาแล้วนะคะทางนี้เนี่ยการให้บริการต่อวันที่สูงค่ะเกินเกณฑ์นะคะหน่วยบริการสามารถชี้แจงและแนบเอกสารหลักฐานเพิ่มเติมได้นะคะที่ตามแนวทางที่สปสช.กำหนดนะคะโดยดำเนินการอุทธรณ์ในระบบ OSR ตามเอกสารหลักฐานนะคะที่ขึ้นข้อมูลให้นะคะที่จะมีก็คือหลักฐานหน่วยบริการทำหนังสือรับรองค่ะเวชระเบียนต่างๆแล้วก็แนบเอกสารผ่านโปรแกรม ได้เลยนะคะ ค่ะและที่สำคัญเลยค่ะสำหรับกลุ่มคลินิกการพยาบาลและผดุงครรภ์นะคะก็จะมีกลุ่มไลน์ต่างๆเนาะเหมือนเป็นอาจารย์หลายๆท่านนะคะก็จะมาช่วยตอบแล้วก็ข้อซักถามสามารถถามในกลุ่มไลน์ได้นะคะท่านสามารถสแกนเข้ากลุ่มไลน์ต่างๆได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคลินิกพยาบาลชุมชนระดับประเทศนะคะกลุ่มคลินิกพยาบาลเขต3แล้วก็กลุ่ม PP หน่วยนวัตกรรมกลุ่มแอดมิน ของ AMED นะคะ